สวัสดีครับทุกคนเคยประสบปัญหาสั่งกางเกงแล้วไม่ได้อย่างที่คิดไหมครับ ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปนะครับ เพราะผมมีกางเกงมานำเสนอนะครับ เป็นรุ่นแบบ ผ้ายืดนะครับทรงขากระบอก เป็นขากระบอกที่ไม่ใหญ่มาก และก็ไม่เล็กมาก มีหลายกระเป๋านะครับ รูปทรงตัดเย็บ การเดินด้ายเดินเข็มครับ สวยงาม สัดส่วนผมสูง 175 นะครับ ใส่ไซส์ L L 31 32ครับทรงก็จะประมาณนี้เลย ด้านหลังมี2กระเป๋า ทางร้านจะมีสีดำสีเขียวขี้ม้า สีเทา แล้วก็กางเกงอีกหลายรูปแบบทั้งขากระบอกเล็ก ทั้งเป็นกางเกงยุทธวิธีนะครับ ผ้ายืดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูว่า มันยืดยังไงนะครับ ครับตรงเป้านะครับ ไม่ล้างเป้านะครับ ไม่มีขาด ยืดครับลุกนั่งสบาย ครับใส่ของได้เยอะนะครับ ประโยชน์เยอะนะครับ สำหรับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ สามารถที่จะ คลิกลิงก์นะครับ ใต้คลิปได้นะครับ เข้ามาสอบถามกันให้ ผมมีนะครับคำแนะนำให้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับ